ว้าวพี่น้อง มาดูสะพานกันหน่อยฮะสะพานลอยที่ ข้ามทางลอดอุโมงค์กม.10นะฝั่งไป แสมสารหรือว่าไป สนามบินอู่ตะเภาเนี่ย มันเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวน้าเล็กพาไปดูไปชมกันนะแล้วก็จะพาดูชมว่า บรรยากาศของ ทางลอดอุโมงค์ตรงนี้น้ำท่วมหรือเปล่า เพราะเมื่อกลางวันนี้มีฝนตกมาเดี๋ยวขึ้นไปดูกันฮะ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้นะ ยืนอยู่ฝั่งประตู 4 ของโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ฮะ ข้างเส้นทางที่ ไปแสมสารหรือว่า สนามบินอู่ตะเภานะนี่ตรงที่ สะพานลอยข้าม ทางลอดอุโมงค์นะตรงสี่แยกกม.10เนี่ย เราไปดูกันว่าเขาสร้างไปถึงไหนกันแล้วนะ เนี่ย ศาลาที่พักก็ เริ่มจะเสร็จแล้วนะแต่ว่าคือยังไม่ได้เคลียร์อะไรเรียบร้อย ไปเดี๋ยวขึ้นไปดูกันหน่อย นี่ฮะตรงราวบันไดก็โอเคฮะถือว่าเรียบร้อย พร้อมใช้นะตรงราวบันไดนะ ทั้งสองฝั่ง นะ ฝั่งโน้นก็คิดว่าโอเคแล้ว นะ ที่พักผู้โดยสารหรือว่าคนที่จะข้ามสะพานลอยก็ถือว่าโอเคนะ เดี๋ยวขึ้นไปดูกัน นี่ฮะเรามาดูข้างบนราวจับทั้งสองข้างทั้งสองฝั่งของสะพานลอยก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วนะ แต่ว่า หลังคานะหลังคา ยังไม่เสร็จนะหรือว่าโปร่งใสหรือว่าเป็นแก้ว คงไม่ใช่ฮะนะ เนี่ย เนี่ยตรงนี้ก็ยังไม่เรียบร้อยนะก็คือ เขาก็ยังไม่ได้ ทำอะไรเสร็จเลยนะ ก็ยังไม่เสร็จนะ นี่ หลังคาก็ยังโล่งๆอยู่ ก็เดินสบายใจขึ้นนะเพราะว่า คราวที่แล้วนะเล็กเดินมาแล้วตรงนี้มันโล่งๆโอ้โห แข้งขาสั่นหมดเลย นะ ดูถนน เป็นไงฮะเรียบร้อยแล้วข้างล่างตีเส้นจราจรเรียบร้อยนะ นี่ฮะ ตรงบริเวณสะพานลอย สะพานข้ามสี่แยกนะ ก็ถือว่าเรียบร้อยดี นะเนี่ยบรรยากาศ เห็นไหมฮะวิวสวยไหมฮะภูเขานี่สัตหีบเราไม่ธรรมดา นี่ฮะ นี่ฮะเส้นนี้ ไปแสมสาร หรือว่า สนามบินอู่ตะเภานะ เนี่ยฮะ ทางถือว่าโหดีมากๆเลยนะเอ้ามีมอไซค์วิ่งแล้ว คือไม่แน่ใจว่าเป็น เขาตั้งใจวิ่งหรือว่า มันมายังไง นะ ก็คงน่าจะวิ่งได้ น้ำ ไม่ท่วมนะเมื่อกลางวันมีฝนตกหนักก็ ไม่ท่วมไม่มีปัญหาน้ำขัง นี่แหละฮะ ก็พามาชมกันบรรยากาศแบบนี้ ถือว่าสุดยอดเลยนะ สวยงามนะ สี่แยกกม.10ใครที่ไม่เคยเห็นใครที่ ไม่ได้มานานๆเนี่ยจะหลงลืมกันแล้วดูไม่ มาไม่ถูกกันแล้วนะ นี่ฮะ โน่นข้างบนก็วิ่งได้แล้วนะเรียบร้อย อ่ะสำหรับวันนี้นะเล็กก็พามารีวิว สะพานลอยแล้วก็ถนนของทางลอดอุโมงค์ ก็ตีเส้นจราจรเรียบร้อย พร้อม ที่จะวิ่งแล้วนะแต่ว่าหลังคาของ สะพานลอยยังไม่เสร็จแค่นั้นเองนะแล้วก็การเก็บ ความเรียบร้อยของ พื้นข้างบนก็ยังไม่เรียบร้อยนะ คงไม่นานฮะคงไม่นานนะ ดูแล้วไม่น่าที่จะนานเท่าไหร่ นี่ฮะโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ฮะ บรรยากาศแบบนี้เลย อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ